แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้จันทร์ที่ 15 กันยายน 2568 อัปเดตสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังเหลืออยู่และมีรายการพิเศษที่จะโอนในเดือนกันยายนนี้นะคะรายการแรกก็จะเป็นเงินผู้สูงอายุ 1,000 บาทบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนกันยายน 2568 ซึ่งโอนเป็นประจำอยู่แล้วนะคะและก็จะมีรายการพิเศษเพิ่มเข้ามานั่นก็คือเงินผู้สูงอายุหรือเงินผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยในเดือนกันยายนจะมีโอนด้วยกัน3วันนะคะก็คือ16 17และ18กันยายน 2568 มาดูรายละเอียดการโอน3วันนะคะวันที่16 17และ18กันยายน 2568 จะเป็นเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ในอัตรา 100 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 8 เดือนด้วยกันนะคะก็คือตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงกันยายนตามเดือนที่ได้รับสิทธิ์นะคะกำหนดการโอน จำนวน 3 รอบ แบ่งกลุ่มตามวันเดือนปีเกิดนะคะโดยจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นหรือเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะคะโดยการโอนจ่ายรอบที่ 1 ในวันที่ 16 กันยายน 2568 สำหรับคนที่เกิดก่อนปี 2496 รอบที่ 2 โอนจ่ายในวันที่ 17 กันยายน 2568 สำหรับผู้ที่เกิดในปี 2496 ถึง 2502 นะคะและรอบที่ 3 โอนจ่ายในวันที่ 18 กันยายน 2568 สำหรับคนที่เกิดปี 2503 ถึง 2508 นะคะมาเช็คตารางเงินพิเศษ 800 บาทสำหรับผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ที่ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในปัจจุบันนะคะเกิดก่อนปี 2508 เท่ากับว่าจะได้รับเงินสูงสุดที่ 800 บาทแต่หากเกิดปี 2508 จะแบ่งจ่ายตามเดือนเกิดดังนี้นะคะเกิดมกราคม 2508 รับเงิน 800 บาทเกิดกุมภาพันธ์ 2508 รับเงิน 700 บาทเกิดมีนาคม 2508 รับเงิน 600 บาทเกิดเมษายน 2508 รับเงิน 500 บาทเกิดพฤษภาคม 2508 รับเงิน 400 บาทเกิดมิถุนายน 2508 รับเงิน 300 บาทเกิดกรกฎาคม 2508 รับเงิน 200 บาทเกิดสิงหาคม 2508 รับเงิน 100 บาทเกิดกันยายนถึงธันวาคม 2508 จะไม่ได้รับเงินนะคะโดยช่องทางการโอนเงินนะคะเงินจะเข้าผ่านบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ไว้ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักหรือบัญชีที่มอบอำนาจไว้นะคะ ไปกันต่อวันที่ 19 กันยายน 2568 เงินเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาท โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะคะ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ หรือผู้ได้รับมอบอำนาจที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทนะคะ นี่คือตารางการโอนเงินสำหรับผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ผู้พิการและเงินพิเศษ ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยและได้รับสิทธิ์จะมีการโอนด้วยกัน 3 รอบสำหรับในเดือนกันยายน 2568 อัปเดตวันนี้ 15 กันยายน 2568 นะคะ